ใครที่ต้องการจะสมัครพร้อมเพย์และผูกกับบัญชีหมายเลขบัตรประชาชน ผ่านแอป mymo ของธนาคารออมสินต้องดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาสมัครพร้อมเพย์ของธนาคารออมสิน พร้อมเพย์เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักกันแล้ว พร้อมเพย์เนี่ยก็เป็นช่องทางการรับเงินช่องทางหนึ่งซึ่งมันสามารถจะผูกได้กับบัญชีธนาคารของเรา ส่วนคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการผูกบัญชีพร้อมเพย์เข้ากับบัญชีของธนาคารออมสินด้วยแอป mymo ก่อนอื่นทุกคนจะต้องมีแอป mymo ก่อน มีธนาคารออมสินและมีแอป mymo ก่อนนะครับ เราก็มาเปิดแอป mymo ของเราขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านของเราตามปกตินะ หลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนตรงนี้นะฮะ ให้เราคลิกเข้าไป ไปแล้วให้เราเลื่อนหาคำว่า จี เอส บี พร้อมเพย์และให้เราคลิก จี เอส บี พร้อมเพย์ตรงนี้เข้าไปลงทะเบียน จี เอส บี พร้อมเพย์ ก็จะบอกรายละเอียดต่างๆบริการโอนเราก็กดผูกบัญชีก็จะขึ้นข้อกำหนดและเงื่อนไขมาให้เรา ซึ่งข้อกำหนดเงื่อนไขต่างๆเนี้ยผมอยากให้ทุกคนอ่านก่อน จะได้เข้าใจว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่ หลายๆ คนทำไปแล้วไม่รู้ว่ามันเสียเงินไหมอะไรไหมเนี่ยครับรายรายละเอียดต่างๆ เหล่านี้เขาจะบอกไว้หมดเลยนะครับ ถ้าใครต้องการจะทำก็กดยอมรับไป หลังจากยอมรับแล้วมันจะขึ้นสมัครบริการขั้นตอนที่หนึ่งที่หนึ่งเนี่ยเขาก็จะให้เราเลือก ไอ ดี ที่ใช้ในการสมัครว่าจะใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือหมายเลขโทรศัพท์ในการผูกกับบัญชีธนาคาร ถ้าเราใช้หมายเลขประจำตัวประชาชนเราก็เลือกไป หลังจากนั้นขั้นตอนที่สองนะครับ เขาจะส่ง รหัส โอ ที พี ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่นะครับ แล้วก็ให้กรอกข้อมูลภายในสองนาที เราก็กดรับรหัสตรงนี้นะฮะพอกดรับรหัสเขาจะส่ง รหัส โอ ที พี มาให้เราห้าหลัก เพื่อที่ทำการยืนยันว่าเป็นเราจริงๆที่ทำรายการนี้อยู่ เราก็กดรับรหัสไป หลังจากนั้นมันจะให้เรายืนยันข้อมูลว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เชื่อมไปยังบัญชีเงินฝากบัญชีนี้นะครับ ถ้าถูกต้องเราก็กดยืนยันได้เลย ไอ ดี ของฉันนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะ ผูกกับบัญชีเงินฝากบัญชีนี้นี่นี่นี่ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็สามารถเราก็สามารถเอาหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ยเอาไปเป็นเลข ไอ ดี พร้อมเพย์สำหรับให้คนโอนเงินเข้ามาได้เลย รับเงินต่างๆได้เลย ก็จะเข้าบัญชีธนาคารเหมือน เราโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารปกติแล้วฮะ เรียบร้อยนะครับสำหรับการสมัคร จี เอส บี พร้อมเพย์ เป็นไงครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับสำหรับใครที่มีข้อคอมเมนต์ข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้เนาะแล้วก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนะอย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วกดติดตามทั้งหมดให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องThawornwadee creator ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ